5 วัดสวยนครปฐมไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคล Bugaboo Travel มัดรวมวัดสวยนครปฐมมาฝากกันค่ะ ที่ใครไปนะคะ ก็ต้องแวะไปกราบไหว้ขอพร จะมีวัดไหนบ้างไปดูกันเลย วัดแรกนะคะ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร วัดคู่บ้านคู่เมืองของนครปฐมเลยค่ะ จุดเด่นของวัดนี้นะคะ คือองค์พระปฐมเจดีย์เจดีย์ทรงระฆังคว่ำขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ภายในนะคะ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในทุกปีนะคะ จะมีงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ซึ่งเป็นงานประจำปีที่ยิ่งใหญ่และสำคัญของจังหวัดนครปฐมเลยค่ะ จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองและสักการะองค์พระปฐมเจดีย์โดยจัดขึ้นระหว่างวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 12 ถึงวันแรม 5 ค่ำเดือน 12 ทั้งหมด 9 วัน 9 คืนนะคะ ภายในงานก็จะมีการจัดกิจกรรมทั้งทางศาสนาและความบันเทิงค่ะ ถัดมาวัดที่ 2 วัดมงคลจินดารามหรือวัดไร่ขิง ตั้งอยู่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมที่มีหลวงพ่อไร่ขิงนะคะ พระพุทธรูปปางมารวิชัย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับความเคารพศรัทธา ผู้คนนะคะมักจะมากราบไหว้ขอพรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เมตตามหานิยมและโชคลาภค่ะ ถัดมาวัดที่ 3 วัดดอนขนาก ตั้งอยู่อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสถาปัตยกรรมที่สวยโดดเด่นเลยค่ะ จุดเด่นของวัดนี้นะคะ คือพระนอนองค์ใหญ่ที่มีความสูงกว่า 10 เมตร ยาวประมาณ 20 เมตร ด้วยความสวยงามและศักดิ์สิทธิ์นะคะ ผู้คนมักจะมาขอพรเรื่องสุขภาพและการงาน รวมไปถึงพญานาคเก้าตระกูลนะคะ ตั้งอยู่บนภูเขาจำลอง ผู้คนก็มักนิยมมากราบไหว้ขอพรเกี่ยวกับโชคลาภการเงินและความสำเร็จค่ะ ถัดมาวัดที่ 4 วัดกลางบางแก้ว ตั้งอยู่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยค่ะ มีชื่อเสียงด้านวัตถุมงคลและพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง รวมไปถึงยังมีพิพิธภัณฑ์พระพุทธวิถีนายก ที่จัดแสดงวัตถุโบราณหรือวัตถุมงคลหายาก สุดท้ายวัดที่ 5 วัดสามพราน ตั้งอยู่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจนะคะ กับตึกมังกรสีชมพู ตึกสูงทรงกลมสีชมพูจำนวน 17 ชั้น โดยมีพญามังกรขนาดใหญ่เลื้อยพันรอบตึก สื่อถึงการเดินทางจากโลกมนุษย์สู่สวงสวรรค์ ซึ่งความหมายของ 17 ชั้นนะคะ คือชั้นสวรรค์ตามคติพุทธศาสนา หากใครที่ได้มาเที่ยวจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาไหว้พระหรือว่าชมความสวยงามของวัดที่นครปฐมกันนะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ